สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่าน กระผมนายสายชล รักน้ำ ฝ่ายบริหารจัดการน้ำ ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชลประทานที่ 7 ขอนำเสนอรายการ สถานการณ์น้ำในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 7 เป็นรายการที่จะมารายงานสถานการณ์น้ำต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อุทกภัย หรือสถานการณ์ภัยแล้ง และสถานการณ์น้ำฝนสะสม 24 ชั่วโมง ที่อยู่ในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 7 ครับ สถานการณ์น้ำฝนในเขตสำนักงานชลประทานที่ 7 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 7 เมษายน 2568 จนถึงเวลา 7 นาฬิกาวันที่ 8 เมษายน 2568 จากสถานีตรวจวัดมีฝนตกในพื้นที่เฉลี่ย 5.19 มิลลิเมตร ตามจังหวัดต่างๆ ดังนี้ จังหวัดอุบลราชธานี มี 25 อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ 7 อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด 19.2 มิลลิเมตร ที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดยโสธร มี 9 อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ 2 อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด 1.8 มิลลิเมตร ที่อำเภอเลิงนกทา จังหวัดอำนาจเจริญ มี 7 อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ 1 อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด 23.8 มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดมุกดาหาร มี 7 อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ 4 อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด 9.5 มิลลิเมตร ที่อำเภอดงหลวง จังหวัดนครพนม มี 12 อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ 1 อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด 2.8 มิลลิเมตร ที่อำเภอศรีสงคราม สถานการณ์น้ำภาพรวม สำนักงานชลประทานที่ 7 ประจำวันที่ 8 เมษายน 2568 ปริมาณน้ำฝนสะสมในเขตสำนักงานชลประทานที่ 7 ตั้งแต่ 1 มกราคม 2567 ถึงปัจจุบัน 18.6 มิลลิเมตร แหล่งน้ำต้นทุนรวม 1,454.41 ล้าน ลูกบาศก์เมตร แหล่งน้ำเก็บกักที่อยู่ในความรับผิดชอบ รวม 360.08 ล้าน ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 44.36% เขื่อนสิรินธรมีความจุปัจจุบัน 1,094.33 ล้าน ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 55.65% อยู่ในการดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต สถานการณ์น้ำท่าในเขตสำนักงานชลประทานที่ 7 1 แม่น้ำโขง มีระดับน้ำเพิ่มขึ้น 2 แม่น้ำชี มีระดับน้ำลดลง 3 แม่น้ำมูล มีระดับน้ำลดลง ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด สำหรับพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการให้สำนักงานชลประทานที่ 7 หรือกรมชลประทานช่วยเหลือสามารถติดต่อที่กรมชลประทานใกล้บ้านท่าน หรือสายด่วนกรมชลประทาน 1460 สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝ่ายบริหารจัดการน้ำ ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชลประทานที่ 7 รายงาน